ครับผมสวัสดีครับผม เดี๋ยวมาดูเนื้อระยองกันครับ ลูกนี้ระยองครับ สีสวยเลยครับ ครับผมวันนี้อยู่ที่ตลาดหนองใหญ่ครับ พอดีไปลงหัวกุญแจแล้วที่เต็มครับ ก็เลยมาหนองใหญ่ครับไม่มีที่ลง อยู่ที่ตลาดหนองใหญ่นะครับผมวันนี้ ไปรอ3 ชั่วโมงครับไม่มีที่ลงที่หัวกุญแจครับ ก็เลยมาลงหนองใหญ่ครับผมขอโทษลูกค้าด้วยนะครับผมที่นัดไปเจอที่หัวกุญแจครับผมไม่มีที่ลงครับรอ3 ชั่วโมงครับ ก็เลยกลับมาหนองใหญ่ครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็ยังไงก็ตามมาหนองใหญ่นะครับผมเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวไปใหม่ครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ